สวัสดีครับในคลิปวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ เพราะเราได้มีโอกาสพิเศษนะได้มาขึ้นรถไฟหัวจักรไอน้ำครับที่ในแต่ละปีเขาก็จะนำออกมาวิ่งเพียงแค่ไม่กี่ครั้งนะครับส่วนใหญ่วันที่จะนำออกมาวิ่งก็จะเป็นวันพิเศษต่างๆฮะอย่างเช่นในวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 124 ปีวันสถาปนาการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็เลยนำรถจักรไอน้ำออกมาให้ประชาชนได้ใช้บริการนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเกริ่นกันแค่นี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปดูพิธีเปิดครับในช่วงเช้าครับภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยเขาก็มีการจัดนิทรรศการไปด้วยครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้ครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้แล้วครับว่ารถไฟของเราจอดอยู่ที่ชานชาลาที่5ครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วครับ ก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับว่าสถานีอยุธยาขบวนที่901ครับตอนนี้เวลา 7:22 น.นะครับก็อีกประมาณเกือบๆชั่วโมงครับ แต่รถไฟก็มารอเราแล้วครับอยู่ด้านข้างนี่เองครับ ก่อนนี้เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศด้านหน้ารถกันดีกว่าฮะสำหรับขบวนรถไฟนะถ้าไม่นับว่าเป็นหัวรถจักรไอน้ำก็จะเป็นขบวนชั้น3ปกตินะครับที่เขาออกมาวิ่งกันอยู่แล้วนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาขึ้นรถไฟหัวจักรไอน้ำก็สามารถติดตามในเพจการรถไฟได้นะครับสำหรับค่าบริการในปีนี้ก็อยู่ที่290 บาทครับ สามารถเข้าไปจองในเว็บไซต์ได้หรือจะโทรมาจองก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตั๋วรถไฟของเรานะครับ ชั้น3คันที่1เลขที่นั่ง33ครับ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณหน้าหัวรถจักรไอน้ำกันแล้วครับยอมรับเลยนะครับว่าครั้งแรกที่เห็น <laughs> ขนลุกเลยครับ นะฮะ ว่าต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งเคยมาเห็นแบบตัวเป็นๆนะฮะปกติจะเคยเห็นแต่ในวิดีโอหรือแค่ในภาพถ่ายเท่านั้นครับวันนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วครับ นี่ครับได้เห็นความยิ่งใหญ่กันแบบใกล้ๆครับ ประชาชนที่เดินทางมาก็ตื่นเต้นกันนะครับก็มาถ่ายรูปคู่กันกับหัวรถจักรนะครับ หลังจากนี้ผมก็คงจะให้ชมบรรยากาศของการชมหัวรถจักรไอน้ำกันแบบยาวๆนะฮะก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศการนั่งรถไฟกันต่อในช่วงต่อไปครับ ตอนนี้เราเข้ามาในรถไฟกันแล้วครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถไฟครับ เดี๋ยวเราลองดูบริเวณด้านนอกกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณข้างนอกของรถไฟนะฮะ รถไฟจะออกตอน 8:10 นะฮะ ตอนนี้ 8:07 นาทีแล้วครับ ก็อีกแค่ 3 นาทีเท่านั้นฮะ รถไฟก็จะออกแล้วครับแล้วตอนนี้ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้วครับ นี่ครับตอนนี้รถก็ค่อยๆเคลื่อนออกไปนะครับเคลื่อนไปแบบช้าๆครับ ส่วนด้านในบรรยากาศภายในรถไฟก็เป็นลักษณะของรถไฟชั้น3ปกตินะครับ คล้ายๆกับที่เราเคยขึ้นกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วฮะ จะเพิ่มเติมก็แค่ความพิเศษของการที่ว่าเรามีหัวรถลากเป็นรถจักรไอน้ำครับ ทำให้การท่องเที่ยวในครั้งนี้ได้บรรยากาศแบบคลาสสิกดีเหมือนกันครับ ตามกำหนดการนะฮะจะต้องไปถึงที่อยุธยาตอน 10:15 น.ครับ ก็อีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีจอดตามสถานีต่างๆด้วยนะครับไม่ได้ว่ายิงยาวเลยนะฮะแต่เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่เขาจอดแต่ละสถานีกันครับ ระหว่างที่เดินทางก็มีอาหารมาแจกด้วยครับเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดครับ พร้อมกับด้วยน้ำจิ้มนะฮะ ตอนนี้เราจอดกันที่สถานีแรกกันแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะฮะตรงบริเวณสถานีนะครับ จากที่ดูนะทุกๆคนเวลาที่เห็นหัวรถจักรไอน้ำก็ต้องหยุดถ่ายรูปกันครับ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟสามเสนนะครับ ตรงจุดนี้ก็มีประชาชนครับออกมายืนถ่ายรูปกันเลยครับ ว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับการถ่ายคู่กับหัวรถจักรไอน้ำแบบนี้ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีรถไฟบางซื่อกันแล้วครับ ที่ในครั้งต่อไปเราก็คงจะได้มากันที่นี่กันแทนแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับ สำหรับที่สถานีนี้ก็น่าจะมีคนขึ้นมาอีกเพิ่มกันอีกหลายคนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาเดินตรวจตั๋วกันแล้วครับ ก็เตรียมให้พร้อมนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
น้ำแข็ง เบอร์33
ครับ
ครับ
ที่จะคอยอำนวยความสะดวกกับท่านผู้โดยสารนะครับ ท่านแรกนะฮะที่กำลังยืนที่กำลังแจกแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับนะฮะคุณยุพาหนูเมืองครับนะฮะท่านที่สองนะครับพี่สาว ท่านที่สองนะครับพี่สาวคนสวยนะครับนะฮะพี่กบผุษดีครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับพรีเมียมของการรถไฟนะครับรองแชมป์แฟนพันธุ์แท้การรถไฟไทยคนแรกแห่งประเทศไทยนะครับว่าที่ร้อยตรีปิติพลศรีอุ้มสุขครับผม ขอต้อนรับท่านผู้โดยสารนะครับเข้าสู่รถไฟนำเที่ยวของเรานะครับนะ
การรถไฟ
โปสการ์ดการรถไฟนะครับมาให้กับท่านนะครับนะว่าต้องดีๆอย่างนี้นำเที่ยวของการรถไฟอย่างนี้ถ้าเอามาขายมันก็คงไม่ดีใช่ไหมครับ แน่นอนครับเราไม่เอามาขายนะครับนะฮะรถไฟเราใจดีครับไม่เอามาขายนะครับแต่เอามาให้ท่านซื้อนะครับผม มีใครสนใจซื้อไหมครับ ยกมือหน่อยครับ โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะทำไงดีอ่ะพี่กบถ้าไม่มีทำไงครับ ซื้อเหรอถ้าต้องการซื้อนะครับ ให้ไปซื้อที่นะคะพิพิธภัณฑ์การรถไฟที่สถานีหัวลำโพง แต่วันนี้เราเอามาแจกครับผมนะฮะตรงนี้มีทั้งหมดกี่ท่านพี่กบ ใครก็ตามนะคะในตู้นี้นะครับ ที่มีธนบัตรนะครับใบละ100 บาทลงท้ายด้วยเลข263ท่านรับไปเลยครับท่านละ1ฉบับครับผม26ถูกต้องนะครับ และเพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านมีธนบัตรเลขที่26จริงขออนุญาตเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ ดีเหรอพี่
ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะสำหรับการขึ้นรถจักรไอน้ำในขามานะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันอีกในช่วงตอนช่วงเย็นนะฮะ ซึ่งเขาก็มีเวลาให้เราทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะครับมาเจอกันอีกทีตอน 4:40 ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะฮะในช่วงขากลับครับระหว่างนี้ผมก็อาจจะไปเที่ยวในตัวเมืองนะครับแล้วก็พวกหาซื้อของฝากนะฮะแต่จะหาซื้อพวกโรตีไปฝากพี่เอครับ ตัดภาพมาที่ช่วงขากลับกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา 4:30 แล้วครับ อีก 10 นาทีก็จะได้เวลารถออกแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงก่อนที่รถจะออกนะครับ ประชาชนที่มาที่นี่ก็ไปถ่ายคู่กับรถจักรไอน้ำกันครับ ก่อนที่รถจะออกนะเขาก็ให้ประชาชนที่สนใจขึ้นไปตรงบริเวณที่ขับรถไฟได้ด้วยฮะ นี่ฮะก็สามารถขึ้นไปถ่ายด้านบนได้ครับทำท่าเหมือนกำลังขับรถไฟนะฮะ มาดูตอนที่เขากำลังทำความสะอาดล้อกันบ้างครับ เอาละเดี๋ยวเราขึ้นไปรอบนรถไฟกันดีกว่าครับ
โปรดทราบนะครับว่ารถเทียบชานชาลาที่2ทางการด้านที่เหนือสถานีนะครับเป็นขบวนรถพิเศษ รถจักรไอน้ำจากสถานีอยุธยาปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนนี้ตามกำหนดเวลาจะออกสถานีอยุธยาเวลา 16:40 น.นะครับ เวลาประมาณ 16:30 น.ขบวนนี้จะเคลื่อนขบวนมาถึงที่หน้าสถานี อยุธยานะครับโปรดทราบ
สำหรับในเที่ยวรถกลับนะฮะตู้ที่1จะยังอยู่ที่เดิมนะครับติดกับตัวหัวรถจักรไอน้ำเนี่ยแต่ว่าตู้ที่เหลือเนี่ยจะสลับกันก็คือหลังจากตู้เราก็จะเป็นตู้ที่10แล้วก็ไล่ไปจนถึงตู้ที่2ครับ เอาละตอนนี้ใกล้จะได้เวลารถออกแล้วครับ ขากลับนี่ดีหน่อยนะครับเพราะว่าเราหันหน้าตรงไปกับทิศทางรถเนี่ยขามานี่หันสวนทางเนี่ยจะเวียนหัวนิดหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจตั๋วโดยสารนะครับ ร้อนไหมครับ
นิดหน่อยครับ
อยากถามว่าร้อนไหมฉันตอบเลยว่าไม่เกรียม
ไม่เกรียม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยหัวรถจักรไอน้ำนะฮะ ก็น่าจะถูกใจใครที่ชอบเดินทางแนวคลาสสิกแบบนี้นะฮะเพราะตลอดเวลาครับมีความขลังแทรกอยู่ในทุกวินาทีฮะต้องบอกเลยครับว่าต้องมาลองสักครั้งหนึ่งครับพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ